ครับรอบนี้มาดูทีวี LG กันบ้างนะครับ ตัวนี้คือลูกค้าแจ้งมาว่า ไม่มีภาพแต่มีเสียงนะครับ ตามที่เรากดนี่ก็คือเหมือนรับคำสั่งนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองเช็คดูครับผม ว่า มีอะไรเสียไปบ้างนะครับ ครับตัว LG ที่ผมซ่อม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เทสกันดูว่า จะมีภาพหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ซ่อมไปนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่องกันดูก่อนนะครับ ไฟ Standby โชว์นะครับ รอเครื่องสักพักนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ภาพก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เอาสัญญาณภาพมาลองดูครับ ผมต่อครับ HDMI 1 นะครับผม ลองดู โอเคครับผมภาพชัดแจ๋วครับผม เป็นว่า อาการมีเสียงแต่ไม่มีภาพนะครับ ทางทีมงานเราสามารถซ่อมได้นะครับ ทุกรุ่นทุกอาการเลย สนใจส่งซ่อมนะครับ ก็ตามที่อยู่นี่เลยนะครับ สำหรับเพื่อนช่างก็ สนใจอะไรนะครับ ก็ติดต่อมากันได้นะครับผมครับผมครับสำหรับการรับชมครับ